Toyota C-HR นะครับ 1.8 Hybrid High ตัวท็อปนะครับ ปี 2020 นะครับ ไมล์ 79,000 กิโลนะครับ คันนี้รถมือเดียวประวัติศูนย์นะฮะสีขาวหลังคา Black Top ได้เป็นตัวท็อปนะครับ ไฟหน้าเดิม โปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมาครบนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4 นะครับ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ มี blind spot ให้สัญญาณแจ้งเตือนมุมอับที่กระจกมองข้างนะครับกุญแจ smart keyless นะครับ กระจกนะสี่บานขึ้นลงออโต้ ปุ่ม push start นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ ล็อกเลนเซนเซอร์ด้านหน้านะครับ ไมล์79,727 กิโลนะครับ แล้วก็นะครับจอ touchscreen แอร์ออโต้ dual zone นะครับ แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ โหมดการลื่นไถลเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า EV โหมดมาครบนะภายในก็ได้เป็นเบาะหนังนะครับ สีดำเดิมๆแบบนี้นะครับ ตัดกับสีน้ำตาลนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเบาะด้านหลังสวยๆเดิมๆ